สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อน้องแมวนะคะ ชื่อว่าคุณอาคิร่าค่ะ เป็นแมวดำอายุสามขวบนะคะ เขาจะน่ารักมากๆแล้วก็ขี้อ้อนนะคะ เราก็อยากจะนำเสนอความสุขแล้วก็ชีวิตประจำวันของน้องแมวนะคะ น้องแมวตัวนี้ที่เราเพิ่งได้มาเลี้ยงนะคะ ก็หวังว่าคนที่รักแมวนะคะ ก็จะชอบนะคะ ใครที่ชอบดูแมวดำนะคะ แมวต่างประเทศแล้วก็แมวที่แบบซุกซนอย่างเงี้ยนะคะ ในช่องของเราก็จะมีการอัปเดตในแต่ละวันนะคะของเจ้าอาคิร่านะคะ ซึ่งเขาจะจะชอบมาปลุกตอนเช้านะคะ ใครที่ชอบแมวก็อยากดูสตอรี่ของแมวก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะใครที่ชอบแมวนะปุ๊กกี้เองก็อยากจะเลี้ยงน้องแมวนะคะ ช่องนี้ก็เลยเป็นการถ่ายทอดเรื่องของแมวของปุ๊กกี้เองแล้วก็แมวน่ารักแมวในทุกๆชนิดนะคะ ก็จะมาลงในช่องของปุ๊กกี้ให้ได้รับชมกันนะเผื่อใครที่ชอบแมวดูความน่ารักของเขานะคะ ช่องของเราก็จะนำเสนอเกี่ยวกับแมวสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็มาชมกันนะคะ ใครที่เป็นทาสแมวค่ะเมียว